ก็วันนี้เป็นไปตามกระบวนการหลังจากที่ผมได้ยื่นขอประกันตัวล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้นะครับก็วันนี้เนี่ยมาให้การต่อศาลในฐานะจำเลยก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการนัดสืบพยานนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีนัดหมายกันในช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งผมขออนุญาตไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าพยานที่ทางฝั่งผมได้เตรียมมีใครบ้างเพื่อปกป้องในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของพยานที่จะมาให้คำยืนยัน นะครับในแทนกับจำเลยใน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 ฐานะที่พวกเราผลักดันในเรื่องของพลังงานในประเทศไทยนะที่ไม่อยากให้มีในเรื่องของ การ ผูกขาดพลังงานนะครับตามที่เราได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ
อย่างของท่านอื่นนะคะเหมือนกันไหมคะ
ก็เหมือนกันครับจริงๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคดีของทางคุณสุภโชติเองก็ศาลนัดในช่วงตอนบ่าย ครับก็กระบวนการก็จะคล้ายๆกันครับ
ทั้งหมดสามคนวันนี้เลยไหมคะ
เอ่อของคุณวรภพ เป็นเดือนเมษายนครับ
อ๋อ
ครับ
ประเด็นเรื่องของการเมืองค่ะกรณีที่มีคนออกมาโพสต์เรื่องของการสมัครสมาชิกพรรคประชาชนค่ะว่าจะต้องใส่ข้อมูลหลักเลขบัตรประชาชนนี่ข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะ
ก็ยืนยันอีกครั้งว่าเราไม่ได้มีการเก็บข้อมูลอะไรที่จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อ ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนที่มีความรั่วไหลนะครับเราขอ laser code มาก็เป็นไปตามที่ทางกรมการปกครองเนี่ยเขาเปิดช่องทางให้เราใช้ในการยืนยันความถูกต้องนะครับเราต้องการที่จะ แน่แน่ใจว่าการทำธุรกรรมนะครับการสมัครสมาชิกการบริจาคใดๆก็ตามเนี่ยเป็นไปตามที่กกต.กำหนดนะครับก็คือต้องยืนยันว่าเป็นประชาชนตัวจริงนะครับเลขหน้าบัตรประชาชนสามารถตรวจสอบยืนยันย้อนกลับไปได้กับทางกรมการปกครองจริงนะครับอันนั้นก็เป็นสาเหตุที่เราเก็บข้อมูล laser code มาใช้ในการยืนยันตามที่กรมการปกครองกำหนดครับ
จะไม่มีปัญหาภายหลังใช่ไหมคะท่าน
ไม่มีแน่นอนครับผมก็ก็ยืนยันหลายครั้งแล้วก็ได้ตรวจสอบกับทางทีมงานหลังบ้านแล้วว่าไม่ได้มีการเก็บข้อมูลส่วนบุคคลใดๆที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อประชาชนที่ข้อมูลส่วนตัวของเขาจะมีการรั่วไหลแต่อย่างใดครับ
หมายถึงว่าเลเซอร์ไอดีหลักบัตรเนี่ยเราไม่ได้ขอใช่ไหมคะ
เอ่อเราใช้ในการเอาไปยืนยันกับกรมการปกครองนะครับอยากให้ทุกท่านลองสอบถามไปทางกรมการปกครองครับช่องทางที่เรียกว่า เอ พี ไอ เนี่ยที่เปิดให้ทางหน่วยงานต่างๆอย่างเช่นทางพรรคประชาชนใช้ในการตรวจสอบข้อมูลกับทางกรมการปกครองเนี่ยเขาต้องการ laser code ไปยืนยันนะครับแล้วเราก็ไม่ได้มีการบันทึกข้อมูลในส่วนนี้ไว้ในฐานข้อมูลของเราแต่อย่างใดครับ
เห็นไม่มีการคุยกับพี่แก้วตานะคะเพราะว่าเห็นระยะหลังก็ออกมาโจมตีพรรคแล้วก็มาแชร์ข้อมูล
มีตัวแทนของพรรคได้พูดคุยอยู่แล้วครับนะครับแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีการยกหูคุยกันโดยตรงผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมได้สื่อสารไปทางหน้าสื่อต่างๆเนี่ยก็เป็นการบอกถึงคุณแก้วตาแล้วว่าจริงๆพวกเราเองไม่ได้ต้องการที่จะ ทำร้ายเขาแต่อย่างใดนะครับก็แต่ในในขณะเดียวกันเขาก็คงยืนยันในสิ่งที่เขาสามารถพูดได้ในฐานะประชาชนคนหนึ่งนะครับแต่ผมเองคิดว่าเอ่อก็ อยากให้ทุกคนลองมองทั้งสองด้านนะครับว่าสิ่งที่แต่ละฝ่ายออกมาแสดงความคิดความเห็นเนี่ยมีไปเพื่อวัตถุประสงค์อันใดครับอย่างที่คุณแก้วตังมาสื่อสารผมก็ยืนยันว่าไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับนะครับอย่างเช่นที่ใช้คำว่า ไอ โอ ส้มเนี่ยก็ยืนยันว่าพรรคประชาชนไม่เคยมีปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารแบบนั้นนะครับสิ่งที่เรามีเนี่ยอาจจะมีทีมที่เรียกว่า Social Monitoring จริง Social Listening จริงนะครับในการติดตามความเห็นนะครับในสื่อสังคมออนไลน์แต่เราไม่ได้มีหน่วยงานเฉพาะกิจนะครับที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะพยายามบิดเบือนข้อมูลข่าวสารหรือว่าชี้นำความคิดของสังคมนะครับอย่างเช่นมีทีมงานไปคอยตอบคอมเมนต์คอมเมนต์ใต้โพสต์ต่างๆที่เป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนหรือว่าไม่ตรงกับข้อเท็จจริงอันนี้ไม่มีแน่นอนผมขอปฏิเสธครับ
ความเห็นเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาลของคุณอนุทินตอนนี้ดูเหมือน มีความพยายามที่จะบีบให้พรรคกล้าธรรมมาเป็นฝ่ายค้านนะคะการร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ไม่น่าติดขัดอะไรนะครับก็คนที่เป็นฝ่ายค้านก็คือคนที่ไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วก็ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยพรรคฝ่ายค้านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันเป็นเอกภาพอยู่แล้วนะครับเรามีกลไกในสภาอย่างเช่นกลไกวิปฝ่ายค้านในการทำงานร่วมกันนะเพราะนั้นเนี่ยการที่พรรคใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นพรรคกล้าธรรมหรือพรรคอื่นๆมาทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาแสดงจุดยืนว่ามีจุดยืนที่เหมือนหรือแตกต่างกับพรรคประชาชนยังไงขอแค่ทุกคนมาทำหน้าที่ในฐานะพรรคฝ่ายค้านก็คือตรวจสอบรัฐบาลอย่างเข้มแข็งเท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ คือถ้าเป็นการเรียกสอบโดยสุจริตนะครับว่ากปนมีการทำถูกหรือผิดระเบียบยังไงเนี่ยกกตก็สามารถทำได้อยู่แล้วผมไม่ได้ติดขัดในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือณตอนนี้เนี่ย สังคมเองก็กำลังตั้งคำถามนะครับว่า ส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกกตก็มีการแสดงความเห็นว่าจะขู่ฟ้องในเรื่องของพรบคอมนะครับกับประชาชนโดยทั่วไปรวมถึงเจ้าหน้าที่กปนที่ปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตซึ่งต้องบอกว่าโดยระเบียบนะฮะการถ่ายภาพที่ไม่ได้เป็นการถ่ายภาพหลังคูหาที่เห็นการลงคะแนนหรือว่าการถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งเนี่ยอันนั้นผิดกฎหมายแน่นอนนะแต่ว่าการถ่ายภาพในช่วงขั้นตอนก่อนที่จะไปลงคะแนนโดยปกติที่ผ่านมาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะนั้นเนี่ยการที่กกตพุ่งเป้าไปเรียกสอบเจ้าหน้าที่กปนในส่วนนั้นที่อาจจะมีการเผยแพร่ภาพของต้นขั้วออกมาเนี่ยก็ต้องดูว่าจริงๆแล้วเขาทำผิดระเบียบจริงๆหรือไม่หรือจริงๆแล้วพยายามจะเรียกสอบเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่นะครับที่อาจจะทำให้ตัวกกตเองเนี่ยมีความสุ่มเสี่ยงนะครับที่เป็นการพิสูจน์ให้เห็นว่า บาร์โค้ดที่ติดอยู่ในบัตรเลือกตั้งนะครับที่กกตออกแบบมาเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นการเลือกตั้งโดยลับนะเพราะนั้นเนี่ยผมว่าสิ่งที่ตอนนี้อยากจะให้ทุกคนช่วยกันเรียกร้องต่อกกตก็คืออยากให้กกตดำเนินการทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมานะไม่อยากไม่อยากให้กกตใช้อำนาจของตัวเองในการพยายามไปปิดปากคนอื่นครับ
ตอนนี้ประชาชนก็ร่วมลงชื่อเพื่อถอดถอนกกตกันเยอะแล้วคุณภาพพรรคประชาชนมีความเคลื่อนไหวต่อจากนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เราเองก็ทำในสิ่งที่ในฐานะพรรคการเมืองทำได้เต็มที่นะครับ อย่างตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของการดำเนินคดีอาญานะครับไม่ว่าจะเป็นมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหรือหนึ่งเจ็ดสองกับทางกกตเนี่ยตัวแทนของพรรคก็ได้ดำเนินการโดยตรงไปแล้วนะครับ ส่วนช่องทางอื่นๆเนี่ยก็มี ภาคประชาสังคมหรือว่าประชาชนโดยทั่วไปนะครับที่ไปยื่นร้องเรียนแล้วในหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินที่จะเป็นช่องทางส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับรวมถึงการยื่นต่อศาลปกครองนะครับซึ่งในส่วนนั้นเนี่ยพรรคประชาชนเองก็คงจะไม่ได้ไปยื่นร้องเรื่องให้ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นๆนะครับแต่ว่าเราเองก็พร้อมที่จะติดตามเรื่องนี้นะครับแล้วก็เรียกร้องให้กกตเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลให้มีความโปร่งใสมากที่สุดนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่หลายๆคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรื่องบาร์โค้ดที่ถูกเผยแพร่ออกมาเนี่ยสิ่งที่ทุกคนกำลังกังวลก็คือข้อมูลอาจจะรั่วไหลตั้งแต่ในชั้น ในคูหาเลือกตั้งนะครับอย่างเช่นถ้ามีเจ้าหน้าที่กปนบางส่วนนะครับที่ทุจริตนะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองกลุ่มก้อนใดกลุ่มก้อนการเมืองหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้ข้อมูลของประชาชนที่ลงคะแนนเสียงในแต่ละบัตรเนี่ยรั่วไหลไปตั้งแต่ในชั้นที่นับคะแนนแล้วด้วยซ้ำไม่ใช่อยู่ในชั้นที่อยู่ในหีบนะครับที่ตอนนี้เนี่ยกกตพยายามจะชี้แจงว่าการจัดเก็บกระบวนการมีความลับและแยกกันเก็บนะฮะเพราะนั้นในส่วนนี้เนี่ยอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะพิสูจน์ได้ว่าตกลงแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่กปน ทุกส่วนนะครับทุกหน่วยเนี่ยซึ่งผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งผมเชื่อมั่นในความสุจริตของคนส่วนใหญ่นะฮะแต่ว่าเพื่อพิสูจน์ว่าทุกส่วนเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มก้อนการเมืองใดกลุ่มก้อนการเมืองหนึ่งเนี่ยอีกหนึ่งอย่างผมเชื่อว่ากกตสามารถเปิดเผยชื่อกปน คณะกรรมการประจำหน่วยทั่วทั้งประเทศได้เลยนะครับแสนหน่วยนะครับที่ผมสามารถที่ผมบอกว่าสามารถเปิดเผยได้เพราะว่าปกติชื่อกปนคณะกรรมการประจำหน่วยเนี่ยเปิดเผยแพร่ต่อสาธารณะอยู่แล้วทุกๆใบนับคะแนนทุกๆเอกสารที่แปะต่อหน้าบอร์ดเนี่ยต้องมีลายเซ็นกำกับของกปนทุกคนแปะอยู่หน้าหน่วยอยู่แล้วเพราะนั้นไม่ใช่เป็นข้อมูลที่มีชั้นความลับแต่อย่างใดนะครับแต่เพียงแต่ว่ากกตนี่แหละเป็นคนเดียวเท่านั้นในประเทศนี้ที่ถือชื่อคณะกรรมการประจำหน่วยนับทุกคนแสนหน่วยทั่วทั้งประเทศดังนั้นเนี่ยเพื่อให้เกิดความโปร่งใสเนี่ยผมเชื่อว่ากกตสามารถเปิดเผยรายชื่อตรงนี้ออกมาได้ย้อนหลังไปหลายๆปีก็จะเห็นครับเห็นความผิดปกติหรือไม่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อกปน นะครับเอ่อต่างจากปีก่อนๆหรือเปล่านะครับสิ่งนี้ผมเชื่อว่าถ้ากกตเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลก็จะทำให้สังคมคลายเอ่อคลายความสงสัยไปได้มากยิ่งขึ้นครับ
ถูกไหมว่าสารพันปัญหาเนี่ยท้ายที่สุดแล้วจะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นโมฆะเรามอง scenario นี้ไว้ไหมคะ
คือเอ่อจะนำไปสู่การเป็นครับไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญนะครับหรือว่าศาลอื่นที่มีความเกี่ยวข้องในการพิจารณาเรื่องนี้นะครับโดยส่วนตัวผมเองในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยแล้วพรรคประชาชนอาจจะหลายคนอาจจะมองว่าเรามีผลประโยชน์ทับซ้อนเนื่องจากว่าเป็นคู่แข่งด้วยในการเลือกตั้งครั้งนี้แล้วหลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะเราแพ้การเลือกตั้งเรามาเรียกร้องหรือเปล่าเพราะนั้นสิ่งที่ผมเชื่อว่าพวกเราเรียกร้องได้ผมเรียกร้องได้ก็คือการที่เรียกร้องให้กกตเนี่ยนะครับดำเนินการจัดการเลือกตั้งให้มีความโปร่งใสยุติธรรมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือปกป้องสิทธิ์ของประชาชนให้ถึงที่สุดถ้าตอนนี้เนี่ยตัวบัตรเลือกตั้งเองมีปัญหาก็ต้องพยายามดำเนินการอย่างเต็มที่อย่างดีที่สุดนะครับให้การเก็บรักษามีความลับนะครับแล้วก็ถ้าดีที่สุดก็คือต้องเร่งทำลายบัตรโดยเร็วที่สุดนะครับส่วนจะนำไปสู่การเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่อย่างไรเนี่ยผมเองอยู่ในฐานะที่อาจจะไม่เหมาะสมที่จะเป็นคนพูดอาจจะต้องให้หน่วยงานอื่นๆเป็นเป็นผู้ตัดสินแทนครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พรุ่งนี้จะได้เจอไหม เปิดต้มในสามารถที่เปิดเผยได้อะ
ครับก็วันนี้เป็นไปตามกระบวนการหลังจากที่ผมได้ยื่นขอประกันตัวล่วงหน้าไปก่อนหน้านี้นะครับก็วันนี้เนี่ยมาให้การต่อศาลในฐานะจำเลยก็คือปฏิเสธทุกข้อกล่าวหายืนยันในความบริสุทธิ์ใจของตัวเองนะครับซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการนัดสืบพยานนะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยอาจจะมีนัดหมายกันในช่วงเดือนตุลาคมนะครับซึ่งผมขออนุญาตไม่เปิดเผยรายละเอียดว่าพยานที่ทางฝั่งผมได้เตรียมเนี่ยมีใครบ้างเพื่อปกป้องในเรื่องของความเป็นส่วนตัวของพยานที่จะมาให้คำยืนยัน นะครับในแทนกับจำเลยใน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 ฐานะที่พวกเราผลักดันในเรื่องของพลังงานในประเทศไทยนะที่ไม่อยากให้มีในเรื่องของ การ ผูกขาดพลังงานนะครับตามที่เราได้มีการนำเสนอไปก่อนหน้านี้ครับ ของคุณวรภพ เป็นเดือนเมษายนครับ
อ๋อ
ครับ
ประเด็นเรื่องของการเมืองค่ะกรณีที่มีคนออกมาโพสต์เรื่องของการสมัครสมาชิกพรรคประชาชน
ก็คือณตอนนี้เนี่ย สังคมเองก็กำลังตั้งคำถามนะครับว่า ส่วนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกกต.ก็มีการแสดงความเห็นว่าจะขู่ฟ้องในเรื่องของพรบคอม
ตอนนี้เองเนี่ยในเรื่องของการ อาญา ให้ประกันตัวเอง ได้ทำการ ได้แล้ว